รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย น้ำดื่มตราสิงห์
พี่ดาวครับดูสิวินจับแมลงมาได้หลายตัวเลยครับ
โอ้โห ที่ไร่ปลูกรักเนี่ยแมลงเยอะจริงๆเลยเนอะ
เอ๊ะคุณลุงครับ ระหว่างคนกับแมลงอย่างไหนมีจำนวนมากกว่ากันหรือครับ
แมลงสิ แมลงเนี่ยมีทั้งจำนวนและมีทั้งชนิดเนี่ยมากกว่าคนเยอะเลย มีการศึกษาว่าแมลงเนี่ยมีถึง30 ล้านชนิดใช่ไหม แล้วก็ มันอยู่มายาวนานก่อนไดโนเสาร์ด้วย
โอ้โห
ที่ไร่ปลูกรักเรานะครับเราปลูกพืชแบบหมุนเวียนเพราะฉะนั้นก็จะมีแมลงที่หลากหลายมาตามฤดูกาลเพราะว่าส่วนหนึ่งเราก็ไม่ได้ใช้สารเคมีอย่างปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงโดยเฉพาะยาฆ่าแมลงเนี่ยพอไม่ใช้เนี่ยก็จะทำให้มีแมลงเนี่ยมาอยู่กับเราหลากหลายชนิด
ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลยแบบนี้ค่ะ แล้วแมลงเนี่ยจะไม่มากัดกินพืชผักในไร่เสียหายหมดเหรอคะ
ว่าแต่แมลงพวกนี้เป็นศัตรูพืชหรือครับ
ไม่หรอกครับจริงๆแล้วแมลงที่ไร่ปลูกรักเราเนี่ยพอมีความหลากหลายในธรรมชาติเนี่ยก็จะมีทั้งแมลงที่ดีแมลงที่ร้ายหรือภาษาแบบที่เขาเรียกก็คือตัวห้ำตัวเบียนนะครับมาอยู่ร่วมกันเยอะๆก็จะทำให้เกิดความเรียกว่าสมดุลขึ้นในธรรมชาติในฟาร์มครับ
ตัวห้ำตัวเบียนหน้าตาเป็นยังไงเหรอครับ
ตัวห้ำเนี่ยก็คือห้ำหั่น ตัวเนี่ยก็จะไปกินชาวบ้านเขาไปกินยังไงก็คืออย่างเช่นพวก แมงปอเนี่ยอย่างที่ไร่ปลูกรักก็จะชอบไปกินหนอนหรือว่าตัวเต่าทองก็จะชอบไปกินเพลี้ยนะครับส่วนตัวเบียนเนี่ยก็คือตัวที่ไป
เบียดเบียนคนอื่น
เบียดเบียนชาวบ้านเขาถ้าจำง่ายๆไปเบียดเบียนก็คือในช่วงชีวิตของแมลงอย่างผีเสื้อเนี่ยจะเป็นไข่เนี่ยตัวเบียนเนี่ยพวกแตนเบียนก็จะเข้าไปเบียน
โอ้
มุดเข้าไปในไข่เลยช่วงที่เป็นไข่แล้วก็ค่อยๆกัดกินไข่แล้วก็
มุดเข้าไปในไข่
ใช่ครับเขา
ไข่หนอน
ใช่ครับ
เมื่อกี้ที่นาการยกตัวอย่างให้ฟังมีทั้งแมงมุมแมลงวันตกลงว่าคำว่าแมงกับแมลงแตกต่างกันยังไงหรือครับ
แมงกับแมลงเนี่ยถ้าเกิดว่าจะจำง่ายๆเนี่ยมันต่างกันตรงที่ว่าแมลงเนี่ยมันจะมี6ขาส่วนแมงเนี่ยนะมันจะมีทั้งหมด8ขาอย่างเช่นแมงมุมไง
อ๋อ อ๋อ
เรามาที่นี่ทีไรเนี่ยจะเห็นมีการปลูกพืชผักที่ไม่ซ้ำกันเลยแล้วในแปลงหนึ่งเนี่ยก็จะมีการปลูกพืชผักหลายๆชนิดด้วยเป็นเพราะอะไรเหรอคะ
หลักๆเนี่ยเทคนิคที่สำคัญเลยสำหรับเกษตรกร อินทรีย์นะครับก็คือต้องปลูกพืชหมุนเวียน ประโยชน์ที่การปลูกพืชหมุนเวียนจะเกิดขึ้นก็คือ1ก็คือการที่เราหนีแมลงเพราะว่าแมลงเนี่ยแต่ละฤดูแต่ละพืชแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีแมลงตัวร้ายเนี่ยเขาระบาดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการตัดวงจรโดยการเปลี่ยนพืชที่เขาชอบเนี่ยไปปลูกพืชอีกชนิดอื่นที่เขาไม่ชอบก็จะทำให้ประชากรของตัวร้ายพวกนี้ลดลงนะครับแล้วก็ไปปลูกพืชที่เขาไม่ชอบ ก็จะไปเจอแมลงตัวใหม่ก็จริงแต่ว่าตัวเก่าเนี่ยก็จะตายไป2ก็คือประโยชน์ในเรื่องของการหมุนเวียนเนี่ยก็คือการปรับปรุงบำรุงดินเปลี่ยนอาหารที่พืชชอบกินอย่างเราปลูกคะน้าชอบกินอย่างหนึ่งนะครับถ้าปลูกไปเรื่อยๆเนี่ยดินอาจจะขาดธาตุอาหารเราก็เลยจะต้องมีการหมุนเวียนปลูก กวางตุ้งบ้างปลูกข้าวโพดบ้างหรือบางทีมีปลูกข้าวด้วยสลับหมุนเวียนไปฤดูกาลเนี่ยก็จะเป็นความเชื่อมโยงเรื่องที่3เลยครับก็คือ พืชแต่ละชนิดเนี่ยเขาจะมีฮอร์โมนที่เหมาะกับตัวเขาในแต่ละฤดูกาลนะครับอย่างเช่นผักบุ้งเนี่ยเขาจะมีฮอร์โมนที่ดีมากเลยในช่วงฤดูร้อนฤดูฝนเนี่ยผักบุ้ง18 วันเนี่ยตัวยาวอย่างนี้เลยแต่ถ้าไปปลูกหน้าหนาวฮอร์โมนลดลงเพราะว่ามันหนาวมันไม่ชอบนะครับก็จะสั้นๆแต่อายุ30 วันนะสั้นๆเนี่ยก็จะทำให้เกิด การที่ว่าต้องปลูกหมุนเวียนไปเรื่อยๆ
คุณลุงครับแมลงในกล่องนี้มีประโยชน์กับพืชไหมครับ แล้ววินจะเลี้ยงมันได้ไหมครับแล้ววินจะต้องให้อาหารแมลงมันกินครับ แล้ววินจะทราบได้ยังไงครับว่ามันเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
โอ้มันถามเยอะจริง คุณลุงมีสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ฉบับเสริมการเรียนรู้เล่มที่17เล่มนี้พูดเรื่องแมลงโดยเฉพาะเลยวินวินลองไปศึกษาค้นคว้าเองได้ไหมลูก
ได้ครับ
อ้าวดีไหม